มาแล้วมาแล้วสวีดาสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork ครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Skull and Bones กันนะครับ ล่องเรือโจรสลัดกันไปครับ มาครั้งนี้เขามาซีซั่นสองกันแล้วครับ แม่บอกตามตรงเลยครับ ขอสารภาพเลยครับ ผมทิ้งเกมนี้ไปนานมากเลยครับ หลังจากที่ได้ Smuggler Point เก็บโรงงานจนถึงเลเวลสิบกันเป็นที่เรียบร้อย แต่สุดท้ายก็มาติดตรงที่ว่าหาเงินยังไงนี่สิทำให้เล่นเกมไม่สนุกเลย แต่มาครั้งนี้ครับมีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากครับทำให้รู้สึกว่าเล่นสนุกขึ้นจริงๆ อ้าวอ้าวตามมาเลยครับสำหรับโจรสลัดที่ยังหลงเหลืออยู่ และเพื่อนคนใหม่ที่อยากจะเล่นนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าช่วงนี้จะมีให้เล่นฟรีตั้งหนึ่งอาทิตย์นะครับ ดูดีๆนะครับ ทุกแพลตฟอร์มลองไปดาวน์โหลดกันดูสำหรับใครที่จะเข้าสู่ซีซั่นสองมาเลยครับ ครั้งนี้นอกเหนือเสียจากการขยายอาณาจักรในแบบเดิมๆของเราครับ ที่เราจะต้องเข้าไปโจมตีโรงงานต่างๆ แล้วแบบนั้นมันเชยครับ เขาได้ปรับเปลี่ยนใหม่ครับ มีหลายวิธีด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ใบอนุญาตเข้ายึดเลย เอ้ย มีด้วยครับหรือว่าจะไปหาของให้ smuggler ตามที่เขาต้องการนะครับ แต่มีระยะเวลาเป็นข้อกำหนดเราต้องทำให้ได้ ทำได้แล้วรางวัลก็คือโรงงาน ทีนี้เราก็มาขยายอาณาจักรคิงพินกันครับ เริ่มต้นกันด้วยใช้ใบอนุญาตในการเข้ายึดครับ แต่ก่อนที่จะไปฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กันสักนิดนึงนะครับ ส่วนใครที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณมากๆครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มต้นนะครับ ขยายอาณาจักรของเราครับ แวะเวียนมาที่ mailbox ของเราสักนิดหนึ่งครับ มีข้อย้ำเตือนนิดหนึ่งครับ ให้ระมัดระวัง หลังจากที่เราได้รับจดหมายไปเรียบร้อยนะครับ Freeman Letter ครับ เราก็จะได้ smuggler มาเพิ่มเติมมาให้อีกหนึ่ง point แต่ส่วนสำคัญครับ จดหมายจากยานิต้านาร่านี่ครับ เธอคนนี้ครับ เขาจะให้อัปเดต part มาทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ส่วนครับ ส่วนนี้แนะนำว่าให้โยกไปที่ Warehouse นะครับ อย่าพกติดตัวเมื่อโดนโจมตี เรือพังของหายอันนี้ไม่รู้นะครับ หายากเหมือนกัน อีกอันหนึ่งก็จะเป็น Helm Race ครับ ตัวนี้เป็นใบอนุญาตเข้ายึดครับ ต้องเก็บไว้กับตัวเวลาที่เราจะเข้ายึดนะครับแต่คำนี้มันแปลว่าเช่าอะเนาะ แต่พูดเอามันๆแล้วกัน เราเรียกว่าเข้ายึดเนาะ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยครับ ใบอนุญาตเข้ายึดครับ หรือว่าเช่านั่นแหละครับ เช่าโรงงาน แนะนำว่าใบอนุญาตนี้สามารถใช้ได้กับทุกโรงงานครับ ทั้งหมด เจ็ดสิบหก โรงงานที่เรามีครับ เข้าไปยึดได้เลย แต่มีข้อสังเกตให้นิดนึงครับ ก่อนที่เราจะเข้ายึด อย่าลืมดูเลเวลของโรงงานนั้นๆครับ จะได้ง่ายในการอัปเกรด เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ณ ตอนนี้ผมใช้พอร์ตฮาริมูครับ เลเวลสี่ ผลประกอบการ สามสิบเจ็ด เหรียญต่อชั่วโมง เสร็จแล้วไปที่หน้าโรงงานกด Interact แล้วก็เปิดเอกสารให้เขาดูครับ โรงงานนี้หรือว่า Fort Malibu ก็จะเป็นของเราครับ และก็ยังคงเหมือนเดิมครับ โรงงานของเรายังมีสถานะเป็น idle ครับ ค้างๆอยู่ยังไม่ทำงานก็ต้องใช้เงินในการกระตุ้นนิดหนึ่งจริงๆครับสำหรับเลเวลสี่นี่จะเท่าไหร่นะ งั้นไปในส่วน Manage Manufacturing ครับ หนึ่ง ชั่วโมงได้ สามสิบเจ็ด เหรียญใช้เงินทั้งหมด เจ็ดพันสองร้อย เหรียญเงิน เมื่อเสร็จจุดนี้แล้วเราก็ไปจุดอื่นต่อเลยเลยครับ ผมจะเอาจุดหลักๆที่น่าสนใจนะครับ Sunny Capital ครับ อยู่ด้านบนมุมขวา มาถึงกด Interact แล้วก็ยื่นเอกสารให้เขาครับ เธอต้องเป็นของฉัน ฉันจะเช่าแล้ว พอเป็นอันที่เรียบร้อย เพิ่มเติมให้นะครับ ยังมีอีกจุดหนึ่งครับ ที่เขาอยู่ใกล้ๆกัน และผมแนะนำว่าอยากให้ทำครับ อยู่ส่วนล่างของ Less East ก็จะมีโรงงานที่ชื่อฮาวูฮาวูครับ เสร็จแล้วก็ไปยื่นเอกสารให้เขาได้เลยครับ ทางกาโซ่ครับ ยื่นเอกสาร เธอเป็นของฉันตามกฎหมาย <laughs> ใช้อำนาจของเฮมครับ ไปกันต่อที่โรงงานแซดโจ ยื่นเอกสารเหมือนเดิม และก็อีกสักที่หนึ่งครับ สำหรับสี่จุดนี้ก็จะง่ายในการเอามาเก็บเหรียญปลาหมึกครับ ทีนี้หน้า นอกเหนือจากนี้ครับ เรายังสามารถยึดได้ทั้งทวีปครับ โดยใช้ Smuggler Point ครับ สำหรับ Quarter Master นะครับ ใช้ สามสิบ Smuggler Point ในการปลดล็อกครับ เราก็จะได้แอฟริกาทั้งหมดเป็นของเราครับ <laughs> เลือกเอาดูนะครับ Gunner Master ครับ ใช้ Smuggler Point ที่ ยี่สิบสาม ครับ Less East ทั้งหมดก็จะเป็นของเรา น่าจะเหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่ต้องการเข้าไป พี วี พี กับใครนะ ถัดมาก็จะเป็น Ship Master ครับ ใช้ Smuggler Point ยี่สิบห้า เราก็จะได้ East Indie ทั้งหมดเป็นของเรา หากมองมองดูอย่างนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าสายที่ชอบโซโล่และไม่อยากเล่นต่อสู้ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ครับ ยังยังไม่จบมีอีก ไปหาลุงจอนครับ ลุงจอนก็จะมี Less East เหมือนกันครับ แต่ใช้ Gold Skull Rum ตั้ง เจ็ดพันห้าร้อย ขวดเนี่ยแกจะเอาไปเยอะขนาดนั้นทำไม เมาตาย หรือว่าจะเป็นทางแอฟริกาครับ ก็จะใช้ White Skull Gin หนึ่งหมื่น ส่วนสุดท้ายก็จะเป็น Hemris ครับ Gold Skull Gin โอ้ย เห็นอย่างนี้เอาขวดมาขายแกได้เงินดีกว่าเนาะ แต่อย่างว่าละครับ เราซื้อได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ หรือว่าจะไปหาคุณน้าลามาก็ได้ครับ สำหรับ East Indies ครับ ก็จะใช้ Black Flower Heaven Smoke หนึ่งหมื่น ตลับนะ โอ้ เยอะเหมือนกันนะ หรือว่าต้องการที่จะใช้ Hemris ครับ Silver Snuff อีก หนึ่งหมื่น แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่เก็บไว้ขายเอาเงินดีกว่า ก่อนที่จะจากกันอยากจะแนะนำนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะปลดล็อก Smuggler Point นะครับ อย่าลืมแวะไปตลาดในส่วนของ Smuggler Pass ก็จะมี สอง ส่วนครับ Premium Pass และก็ Premium Bundle ครับสำหรับ Premium ธรรมดาครับ เราก็จะได้ลิงและก็ชุดทีมงานของเราพร้อมทั้ง Smuggler Point ที่ไปปลดล็อกของ Premium Pass ต้องแวะมาซื้อนะครับ โดยใช้ทองแท่งนะครับจำนวน หนึ่งพัน หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีเหลือนะครับ ถ้าใครมีเหลือเยอะกว่านั้นก็ซื้อ Premium Pass Bundle ไปก็ได้ครับ สำหรับตอนนี้ก็ไปขยายอาณาจักรด้วยการใช้ใบอนุญาตกันต่อไป ส่วนวิธีอื่นๆ เดี๋ยวติดตามมานะครับ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดี